วันนี้แพ็คคู่นะครับ นี่ คนละหลังเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เอาดินเข้าคาน ฝั่งจานวาวฝั่งโน้นนี่ โอ้ ควันออกท่อหายใจนี่เยอะเลย โอ้เครื่องเราเพิ่งซื้อมา ใช้ได้ประมาณปีกว่าๆเอง โอเค ส่วนฝั่งนี้นี่เวลายกนี่สูงเกินนะครับเรายังไม่ได้ไปตัดกระบอกเลย เจ้าเขียวกับเจ้าเหลืองนี่ปะทะกันนะครับ คนละหลังเลย โกยดินรอรถดำนะครับว่ารถดำจะมาไหม ถ้าไม่มาเราก็นู่นไปนู่นต่อเลย ตอนนี้ป๊ายันนี่ไม่ค่อยได้ขับนะ เพราะว่ามัวแต่ ถ่ายอย่างนี้แหละ ก็ ขับบ้างนิดหน่อยๆครับ นึกว่าวันนี้นี่จะได้จอดอยู่บ้านแล้ว พอดีช่างเขาโทร งานด่วนนะครับ ก็เลยจัดเลย2 คัน ถ้ามี3 คันนี่ก็ได้นะ ยังว่างอยู่อีกคันหนึ่งแต่ตัวนั้นนี่ บูมยาว พิเศษเลย โอ้ยืนถ่ายนี่ไม่ใช่ว่าไม่เมื่อยมือนะเมื่อยจริงๆเลย ยังไม่ได้ไปซื้อขานั่นมาใส่เลย ขากล้อง ฝั่งนู้นนี่จานวาวนี่เอียงคอเลยนะ น่าจะสบายมั้ง แดงแจ๋เลย เสือแดงนี่ขับนี่เอียงเลยนะคอนะ สงสัย ดินมันจะอ่อน เลยมันเคลิ้ม <laughs> เลยอันนี้แพ็คคู่เลย ถ้าดินมาเนี่ย เยอะนี่น่าจะ2 วัน 2 วันน่าจะเสร็จ หรือไม่แน่ก็ไม่ถึง2 วันหรอก เราทำงานเร็ว แรง ทะลุนรก ไม่ทะลุหรอกนรกอ่ะ อยู่บนบกนี่แหละ เสี่ยบอมก็ช่วงนี้ก็อากาศครึมๆอยู่ ไม่เปิดแอร์นะ ส่วนข้าวเขาฝั่งนี้นี่ก็สวยอยู่ ข้าวกำลังต้องการน้ำแต่ฝนก็มา แรงอยู่แต่ว่าไม่นาน แต่ถ้าฝนมาบ่อยๆก็ งานก็น้อยลงครับ วันนี้เนี่ย อากาศไม่ร้อนครับ ไม่เหมือนกับตอนช่วงเมษานี่ก่อนเมษานี่โอ้ย หูดับตับไหม้เลยแอร์ยัง สู้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถวิ่งนี่มันเป็นรถอยู่กับที่นี่โอ้ แล้วก็ตู้เก๋งป๊ายันก็ น่าจะ แดดเผาด้วยแหละ มันก็เลย ร้อนมาก นะ เสี่ยบอมแอนเสียแอนจานเวา ควันเริ่มหมดแล้วเริ่มจางแล้ว ช่วงเช้าๆนี่ควัน โมงเลย โอ้ จนเสาเบี้ยวหมดเลย ขับรถไม่ดูหลังดูอะไรเลย โอ้ ฝากระโปรงเองนี่ ขับรถไม่มีฝีมือเลยเว้ย ตูดลายเว้ย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ตูดลายหมดเลยอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ย ไม่ปลื้มเลยเว้ย ไป ขับสบายเกินเลยจนลืมดูหลัง แหม ตูดลายหมดเลย ถ้าเองจะเบี่ยงเสาล้มนะ เองเอาบุ้งกี๋เบี่ยงก็ได้ ไม่ใช่เอาก้นเบี่ยง โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ยับเลย ถือว่ายังอ่อนประสบการณ์มากเลยนี่ ฝากระโปรงเบี้ยวเลย เออ ไปดูจารย์วาวทางนู้นเนี่ย นิ่มนวลเลย อันนี้รู้สึกว่าจะก้อนใหญ่หน่อย นี่ ดูควันเนี่ย ไอออกเนี่ย โอ้ จารย์วาวนี่ เรื่องงานอย่างนี้นี่ฝีมือเลย ต้องเร็วนะครับ เพราะว่าทำงานอย่างนี้เร็วไม่ได้ วืดวาดไม่ได้ ฮะ
เดี๋ยว
ช่วยอย่าปรับ เดี๋ยวเนี่ย ยายได้มาช่วย อันนู้นก็ตู้ดะตรอเลย เอ๊ะ เอ้ยเนี่ย អាដីនៅបៀត្រោះ ดูដាក់ត្រោះងាឡើងបាក់ម្យាយធុយ
ฮะ
ដីនៅត្រោះបៀឡើងបាក់ម្យាយធុយ
ហើយបើទៅឡមួយដាក់
ដាក់នេះ ดูដាក់នោះ
ហើយទៅឡដាក់មកនោះ
ចាំមើលវា ไม่รู้ว่าหกล้อจะขึ้นบ่อไหวไหม ป๊ายันนี่ไม่ได้ไปดูไอ้ทางขึ้นบ่อเลย ไม่รู้ว่าทีมงานของใคร ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคอยดูตอนบ่ายว่าจะได้ขนาดไหน